สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ได้เวลามาพูดถึงฟุจิมะแบบเต็มๆแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้ผมทำการอัพฟุจิมะเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ได้หมด เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ คือเดี๋ยวผมจะอัพร้อยแหละ เพราะว่าผมรอเพชรซื้อนะครับ รอเพชรซื้อสกิลที่ผมอัพก็เกือบหมดแล้ว เหลือแค่ ultimate นิดหน่อยนะ วันนี้จะได้มาลองกดสกิลให้ดูใน training ละ แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดู rune ว่าเขาใช้ rune อะไรกัน ทุกคนจะได้ลองใช้ตามเพราะว่า เล่นเดี๋ยวค่อยไปทำอีกคลิปหนึ่งแยกก็แล้วกันนะครับ ก็มาดูครับสกิลที่ผมไม่ได้อัพก็จะเป็นเนี่ยครับหมุนตัวคว้าคว้าคว้างบอลใส่ให้คนอื่น แล้วก็หมุนตัวแล้วมันขาล้มที่เหลือมาอัพเต็มหมดแล้ว น่าจะพอสาธิตให้ดูได้ละ ก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามีสกิลอะไรน่าใช้น่าใช้บ้าง นะผมจะมาสาธิตให้ดูในเอ่อ training แล้วกัน เพราะว่า มันได้ไม่ต้องข้ามไปข้ามมาครับกด กดกันตรงๆ rune ผมใส่ไว้เรียบร้อยละ นะใส่ rune อะไรบ้างเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับอันนี้เป็นสกิลนี่ฮะ ที่โชว์ขึ้นมาทั้งหมดเป็นอันที่มีคำว่า Miracle เนี่ยก็คือต้องติดท่าแสงเขียวประกายแสงก่อน ซึ่งมันมีมันจะว่าติดง่ายก็ง่าย ติดยากก็ยากนะทุกคนมันไม่ได้แบบว่าอยู่ๆติดเลยนะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เอ่อเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเขียวประกายแสงเนี่ย ทุกคนมาดู Miracle Steal ก่อน จะเห็นได้ว่า อันเนี้ยคือผมยังไม่ติดเขียวประกายแสงเห็นไหมถ้า steal ผมมันเป็นท่าล้วงแบบนี้ นะแต่ถ้าหากว่ากด ultimate เป็นสีเขียวประกายแสง ซึ่งเขียวประกายแสงเนี่ยปกติกดแล้วอ่ะมันจะต้องเป็น ulti ธรรมดาก่อน แล้วเราต้องไป assist ไปยิง ไป steal หรือไปเก็บบอลตกหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้มันติดเป็นประกายแสงนะทุกคน เดี๋ยวในเกมในเดี๋ยวตอนแบบ gameplay ทุกคนจะรู้นะครับ คือถ้า steal เนี่ย มันจะเร็วมากนะครับดูดิ ไกลไกลขนาดไหนดูนะผมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ย ปุ๊บนะตรงนี้ ตรงนี้เห็นไหม ทุกคนล้วงจากระยะตรงนี้ ถึงอะเห็นไหมเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้ล้วงถึงนะครับคือโกงมากๆทุกคน ถ้าหากว่าอัพมาเนี่ยโอ้โหผมอัพก่อนเลยอะ steal แล้วก็อันนี้ครับ เป็นเอ่อ shadow box นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าติดเขียวประกายแสงใช่ป่ะแล้วกดวิ่งเร็วด้วยนะกดวิ่งเร็วด้วย มันจะแบบท่าเอ้ยอันนี้ไม่ใช่นะครับต้องเป็นท่าแบบว่ามันจะเอื้อมมือไปอ่ะมันจะเอื้อมมือไป เนี่ยเห็นไหมเห็นท่าเอื้อมมือวะมันจะบินเอื้อมมือไปถ้าหากว่าโดดปกติมันจะเป็นท่าอีกแบบหนึ่งแบบเนี้ยเอามือคว้าแต่ถ้ากดวิ่งเร็ว อ่ะมันจะเป็นท่าเอื้อมมือไปบังครับแบบนี้ซึ่งเพิ่มระยะตบด้วยนะครับอืมเดี๋ยวมาดูอีกทีนะกดวิ่งเร็ว ปึ๊บเห็นนะมันจะเอื้อมมือไปแปะอย่างนี้ซึ่งใช้ได้ตอนร่างเขียวประกายแสงเท่านั้นคือมือไกลขึ้นครับ มันไกลขึ้นไอ้ท่าเดิมๆก็ไม่ได้ไม่ได้บอกอะไรนะอันนี้เป็น Miracle Shot ก็ นะครับขอบอลยิงเร็วอันนี้เป็นใกล้ไปมันจะเป็น layup นะครับเดี๋ยวมาให้ดูอีกที อ่ะอยู่ไกลๆขอบอลค้างไว้ครับปุ๊บมันจะเป็นท่ายิงเร็วนะครับซึ่งใช้ได้ตอนเป็นเขียวประกายแสงเช่นกัน แบบส่งมาปุ๊บยิงเลยไม่ต้องรอแล้วก็อันเมื่อกี้สาธิตให้ดูไปแล้วก็คือ layup ครบ เอาใหม่ ระยะ layup ก็ต้องใกล้หน่อยนะครับไม่ใช่แบบว่าอยู่ไกลๆเนี่ยสมมติว่าอยู่ใกล้ๆใต้แป้นปุ๊บขอปุ๊บมันจะกลายเป็น layup ซึ่งถ้ากลายเป็นเขียวประกายแสงก็จะ layup เร็วด้วยนะเร็วกว่าเดิมนะครับ Lightning Step Back ไอ้พวกนี้นี่ คือพอกลายเป็นเขียวประกายแสงเสร็จเลี้ยงมันจะหมุนตัวปุ๊บปุ๊บแบบนี้ใช่ไหมมันจะเป็นเลี้ยง turn turnover แบบนี้เนี่ยแบบเนี้ย ซึ่งถ้าหากว่าเลี้ยงเสร็จแล้วกดยิงนะมันก็จะเป็นพุ่งไปเร็วแล้วก็เนี่ยครับยิง fade away ถอยยิงนะครับซึ่งอันเนี้ย ซึ่ง มันก็จะฉีกตัวประกบได้นะครับเพราะฉะนั้น ก็ลองไปใช้ดูนะครับลองไปใช้ดู แต่ว่า อันนี้มันใช้ได้แค่ร่าง Green Miracle ก็พอไงไม่ต้องเป็นเขียวประกายแสง ซึ่งอันนี้เดี๋ยวมันมีเรื่องของจ่ายเรื่องของอะไรอีกแบบผมไม่ได้สาธิตให้ดูหมดแล้วกันนะอันนี้เป็นท่าหลักๆที่มันเพิ่มขึ้นมา เดี๋ยวเราไปดูต่อว่าเขาอ่ะใช้รูนอะไรกันเพราะว่า ผมจะโชว์ผมให้ดูก่อนผมชอบแบบนี้ผมก็เลยจะโชว์ให้ดู ก่อนจะไปเล่นจริงเดี๋ยวมันมันยาวไงมันต้องแบ่งเป็นหลายคลิปครับของผมมาทำรูนฟุจิมะเอาไว้เลยแบบนี้ คือผมมาชอบเอาใส่รูนสามแต้มแบบนี้ครับ เพื่อที่แบบว่าเขาเหม่อผมจะแอบยิงสามนะเพราะอย่างที่รู้ว่ามันมี skill สามแต้มด้วยแต่ผมใช้ไปใช้มาผมชอบนี่สุดเลยรูน steal แบบผมไปอยู่แถวแถวสามแต้มอ่ะคนจ่ายบอลมาติดเราอ่ะไอ้เจ็ดเปอร์เซ็นต์อ่ะ เนี่ยตอนเนี้ยรูนเราอ่ะบวก ตัดบอลเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะแล้วก็บวกยิงสามกับ steal ที่เหลืออันนี้มันบวก control ใช่ไหมก็อันนี้ก็บวก control เหมือนกันก็สวยๆนะครับแต่ว่าเอ่อรูนยิงอ่ะผมกลับเอารับบอลรับบอลราชารับบอลหรือ King of Receiving Pass คือบางทีเห็นว่ามันขอบอล layup ได้อันเนี้ยก็บวก layup อีก ถูกไหมบวก layup อีกนะครับแล้วก็บวกยิงสั้นยิงเอ่อยิงกลางเวลาที่ผมขอบอลแล้วยิงเร็วเงี้ยก็ระยะสองเราไม่ได้ใส่รูนยิงสองเลยเห็นไหม เรามี swingman ที่บวกตบด้วยเผื่อต้องช่วยเพื่อนตบแล้วก็มีราชารับบอลก็ทำให้เรายิงแม่นขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้ผมใส่ ulti ให้มันติดเร็วขึ้นเวลาที่เราทำอะไรก็ตาม steal ยิงบล็อกอย่างเงี้ยซึ่งแล้วแต่ประยุกต์นะเดี๋ยวผมพาไปดูว่าพวก pro player เนี่ยพวกระดับ top ของฟุจิมะเนี่ยเขาอะ ใส่รุ่นอะไรกันนะครับมาดูอันดับหนึ่งนะตอนนี้ก็มีบอยซิกอันดูสามอันดับคนนี้แล้วกันนะครับก็มีเอ่อกอฟซิลล่านะครับ มาดูว่าเขาใช้รุ่นอะไร มา เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยแค่กันอันเนี้ยเขาจะใส่เป็นบล็อกแล้วก็ยิงกลางเลยคือเขาไม่เล่นสามแต้มว่าง่ายๆ ไม่เล่นสามแต้มเน้นยิงกลางตบตบเห็นไหมใส่ตบเต็ม swingman ก็บวกตบแล้วก็คือยิงกลางเนี่ยเขาลงแน่เพราะว่าเขามี swingman แล้วดันใส่รูนบวกยิงกลางไปเต็มเลยอันเนี้ยเป็นฟุจิมะสายระยะใกล้วิ่งในวิ่งไล่กดดันในระยะใกล้ ซึ่งก็เล่นได้รูนก็คล้ายๆเซนโดนะครับแต่ว่า จะตบดีกว่าฟุจิมะทั่วไป ไม่รู้เหมือนกันว่านะไปดูคนที่สองผมยังไม่ได้ดูเนี่ยผมมาอัดคลิปให้อันนี้คือคุณพี่บอยเนี่ยบอยซิกเนี่ยเล่นฟุจิมะพอร้อยแล้วแล้วก็เล่นฟุจิมะไปเกือบ สองพัน เกม เขาล่ะเล่นฟุจิมะจนกลมกล่อมแล้วเราจะเชื่อเขาก็ได้เพราะว่าเขาเล่นมาเยอะจริงๆเขาใส่รูนไม่เหมือนคนอื่นตรงที่ว่าบวกสามแต้มเนี่ยไม่เอาการรบกวนนะเอาบวกสามแต้มด้วยบวกกลางด้วยกันเหนียวอย่างของผมเนี่ยมันไม่กันเหนียวเลยคือ บางทีอาจจะยิงกลางพลาดก็ได้แต่เนี้ยคือยิงกลางเขาบวกมาอีกเนี่ยเขายิงไม่พลาดละแล้วก็ใส่บล็อกกับกระโดด กระโดดกับยิงกลางก็คือเป็นอ่ากลางๆหมดเลยไม่ได้เน้นยิงสามเพียวแต่ถ้าเหม่อก็อาจจะยิงสามได้อะไรประมาณนี้ซึ่งก็คล้ายๆคล้ายๆคนเมื่อกี้แต่ว่านี้มันจะยิงสามได้ด้วยนะครับแล้วก็เหมือนกันครับใส่บล็อกไม่แน่รูนบล็อกจะเป็นรูนที่ดีที่สุดสำหรับฟุจิมะแล้วนะครับเพราะว่า เอ่อ จุดการตบไม่ค่อยดีมันอาจจะเป็นปัญหาถ้าอัพตบมาด้วยจะลบจุดอ่อนไปหมดอะไรอย่างนี้แล้วก็ใส่ swingman แล้วก็ใส่ตบระยะ ปิดเส้นทางชูต เออ อันนี้เหมือนกันคือเพิ่ม ulti เร็วแต่น่าจะเน้นตบกับยิงกลางแล้วก็ทำเกมวิ่งทำเกมใครยิงก็ตบเพราะว่าฟุจิมะวิ่งเร็วอยู่แล้วถูกไหม อ่ะสุดท้ายมาดูนะไม่มีใครใช้รูนเหมือนผมเลย <laughs> มาดูอันดับสาม เล่นฟุจิมะพันกว่าเกมเช่นกันนะเป็น main ฟุจิมะใส่ตบเหมือนกันเอาละครับ ทุกคนใส่คล้ายๆกันหมดเลยอ่ะนะอันนี้เขาใส่ยิงสามแต้มเต็มแต่ ไม่ steal ไม่เอา steal เอาตบเออ น่าสนใจนะครับเอาตบ สามแต้มสามแต้มเต็มจริงแต่ เนี่ยรู้เหมือนผมเลยแต่เปลี่ยนจากอันเนี้ยที่เป็น steal อ่ะไปเป็นตบแทน เพราะว่าล้วงน่ะมันเสียจังหวะใช่ไหมเขาก็เลยไปเอาตบแทน ซึ่ง ultimate ของฟุจิมะมันเพิ่มระยะการตบไอ้ท่าชูมือไม้ยกขึ้นมาเนี่ยเท่าที่เท่าที่คนเห็นนะเพราะฉะนั้นมันว่ามันตบดีขึ้นด้วยนะครับก็เขาใส่ swingman ใส่ตบ ระยะกลางก็คือใครยิงแสกใครมายิงฝืนยิงตรงหน้าก็คือตบได้หมดนะครับ ดูเหมือนว่าจะเป็นเกมรับและการทำเกมรุกแบบเน้นจ่ายเน้นช่วยเหลือเพื่อนทำแต้มมากกว่าสำหรับอันดับหนึ่ง สอง สามนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าใครจะลองเล่นก็ไปลองตามเขาได้ผมก็อาจจะลองเล่นด้วยนะฮะเนี่ยฮะก็เปลี่ยนรูนนะครับ เป็น super block นะครับหรือรูนตบนั่นเองที่เรียกกันนะครับ super block จะบวกจัมหนึ่งแล้วก็บล็อกสามซึ่งถ้ารวมๆเสร็จก็จะได้บล็อกสามสิบกระโดด สิบถูกไหม ก็จะเป็นแบบนี้รูนผมจะเหมือนเขาละนะครับ แต่ตรงเนี้ย ผมเอาเป็นราชารับบอลเพราะผมกลัวยิงสองพลาดเขาอาจจะไปใส่ตบเพิ่มเพราะว่าเพิ่มตบแล้วเหลือเพิ่มระยะถูกไหมกลัวระยะตบไม่ไกลก็ได้เหมือนกันไม่ผิดนะครับทุกคนก็แค่เปลี่ยนจากรูนทำแต้มเนี่ยไปเป็นรูนตบเห็นไหม ใครมายิงระยะใกล้ระยะไกลก็ ตบไกลขึ้นอีก ศูนย์จุดห้า ไม่รู้ระยะหมายถึงหน่วยอะไรนะครับแล้วก็สวิงแมนเพิ่มอยู่แล้ว ศูนย์จุดสองห้า ก็จะตบ วิ่งช่วยตบแล้วรอบได้หมดนะครับก็เป็นรูนที่ดี ถ้าหากว่าไม่ได้ ติดอะไรผมก็จะลองรูนนี้แหละนะครับโอเค อันนี้เราดูอันดับหนึ่ง สอง สามไปแล้วแล้วเราก็ชอบด้วยนะครับเราก็เลยจะลองเล่นดูเดี๋ยวผมไปลองเอารูนนี้เลยเอารูนนี้เลยเพราะว่าเรา ผมดูแล้วก็ผมก็เอาไปเปลี่ยนตามเลยเอารูนนี้เล่นเลยแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า ฟุจิมะนี่ gameplay จะเป็นยังไงในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันทุกคน